สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชม หลังจากที่เราเสร็จงาน เราก็มาอาบน้ำหลังบ้านแล้วครับ น้ำใสไหลเย็นครับ น้ำใสไหลเย็นนะครับ เรามาว่ายน้ำเล่นหลังบ้านนะครับ หลังจากที่ทำกิจกรรมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาว่ายน้ำเล่นหลังบ้านนี่แหละครับ นะครับ น้ำใสมากนะครับ เราไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ อยู่ด้านหลังนี่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ สบาย น้ำใสไหลเย็น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นหลังจากที่ถ่ายคลิปไปเพิ่งเสร็จสิ้นไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็เลยมาว่ายน้ำไอ้นี่คือสีชมพูนี่นะครับ นี่นะครับ เราก็ <coughs> มาว่ายน้ำเล่นหลังบ้าน เป็นธารน้ำน้ำใสนะครับ ให้ผู้ชมได้เห็นว่าของเราธรรมชาตินะครับ จากการที่เราค้นพบแร่ธาตุที่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ เราก็ได้พบเห็นว่าใต้รังปลวกนั้นมีคดปลวกจริง แต่คดปลวกที่ได้พบเจอก็อย่างทุกคลิปที่ได้เห็นนะครับ ส่วนมากเราจะเข้าไปเชิญ หรือว่าในการชมการหาแร่กายสิทธิ์ หรือว่าเหล็กไหลคดปลวก แต่ดันนี้คือสายแร่เหล็กไหลเขาคึมเขามาอยู่ในใต้รังปลวกของพื้นปลวกนะครับ ใต้รังปลวกของพื้นปลวก เราก็เลยเป็นที่มองดูแล้วก็ไม่เคยพบเห็นว่าแร่ชนิดนี้จะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เพราะว่าการเวลาผ่านมา ผมว่านานเป็นหลายล้านปีกว่าจะมาเป็นในลักษณะนี้ได้ แต่ส่วนจอมปลวกนั้นอาจจะอยู่แค่ 50 ปี 60 ปี 100 ปี 200 ปี เกิดการผุพังขึ้นมา น้ำท่วม ไฟไหม้รังปลวกก็ได้พังทลายลงไป แล้วก็ ก็เก็บ แร่กายสิทธิ์ไว้ด้านล่างของชั้นปลวกแต่ละชั้นละชั้น เพราะวันนี้เราได้ถ่ายคลิปไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการออกคลิปวันที่ 17 เมษายน 2566 แต่ละคลิปเราจะทำให้ดูว่านี่เป็นของจริงที่เราได้พบเจอ นะครับ ที่เราได้พบเจอ แต่ตอนนี้ที่มานั่งไลฟ์บอกเพื่อนๆก็คือ นี่คือที่หลังบ้านนะครับ ผมมาว่ายน้ำทุกวัน <coughs> อาบน้ำว่ายน้ำทุกวันนะครับ ที่หลังบ้านนะครับ น้ำใส นะครับ ผมมีน้ำทั้งปีทั้งชาตินะครับของผมไม่ร้อนนะครับ ของผมไม่ร้อนนะครับ ถ้าเป็นฤดูฝนก็ทางนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกลงมานะครับ จะเป็นสายน้ำตกลงมานะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว แสงสะท้อนของแดด ของน้ำใสไหลเย็นนะครับ หน้าร้อนๆอย่างนี้นะครับ ได้อยู่กับธรรมชาตินะฮะ ได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะ เป็นความสวยงามนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ ก็มีประกายรุ้งในโทรศัพท์ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าก็เป็นแสงสะท้อนของ แสงแดดที่เราได้ ถ่ายทำนะครับ ที่เราได้ถ่ายทำนะครับ ยังไงหน้าร้อนก็ชมน้ำเย็นๆ สบายๆไปก่อน คลิปนี้ก็คงแค่ คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ในเพจผมเชาวลิต สกุลศักดิ์นะครับ ติดตามชมในการหาแร่เหล็กไหลใต้ รังปลวก แล้วก็คดปลวกด้วยนะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ